เอาล่ะทีนี้ทุกคนก็อยู่กับรายการบักอูดเล่าเรื่องนั่นเอง เรื่องที่เราจะพูดถึงคือสีจตุรอาชา ถ้าคุณสงสัยว่าสีจตุรอาชาหน้าตาเป็นยังไง ก็หน้าตาจะเป็นแบบคนขี่ม้าทั้งสี่อ่ะ จะมีสีสี สีขาว สีแดง ผม พูดไม่ทันไปดูภาพดีกว่า คนสุดท้ายถ้าคนดูไม่ออกเขาจะเป็นสี ซีดนะใช้ทั้งสีจะประกอบไปด้วย โรคระบาด สงคราม ความอดอยากและความตาย สีจตุรอาชาแต่ละคนจะถือของไม่เหมือนกันนะ สีขาวเขาจะถือธนูนะ สีแดงเขาจะถือดาบ สีดำเขาจะถือตาชั่ง แล้วสีซีดเขาจะถือเคียวยมทูตแบบกริมเดอะริปเปอร์เลยอะสีจตุรอาชาเขาจะเรียงลำดับจากซ้ายไปขวานะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะสีจตุรอาชาเป็นลางบอกเหตุวันสิ้นโลก คนแรกที่มาจะเป็นสีขาว โรคระบาด ตามมาด้วยสีแดง สงครามตามมาด้วยสีดำตัวแทนของความอดอยาก และ สีซีดหรือสีเทานั่นแหละตัวแทนของความตายนะ ก็มีหลายคนได้บอกไว้ว่าสีจตุรอาชาเคยมาเยือนโลกแล้วนะโรคระบาดก็ไม่ว่าจะเป็นกาฬโรคไอ้โควิด-19 เขาบอกเคยมาเยือนโลกแล้ว แล้วสีจตุรอาชาตัวที่สองสีแดงเขาก็บอกเคยมาเยือนโลกแล้วนะ แบบสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกับสงครามโลกครั้งที่สองตัวที่สามมักจะมาพร้อมกับสงครามความอดอยากไง แต่ผมว่าไอ้ความตายมันยังไม่เข้ามาถึงนะ เพราะว่าความตายผมว่ามันน่าจะเป็นตัวแทนของอุกกาบาตที่จะมาชนโลกในอนาคตนะ เอาละนะก็จบเพียงเท่านี้แหละคลิปของผม